ห้องน้ำก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้เลยครับพี่จัดการ
ยืนไม่ได้คนมาเดิน ยืนมาทางนี้หน่อยเดี๋ยวคนมายืนเข้าไม่ได้นะ
ครับ บอกครับ
ขออภัยนะครับเมื่อกี้มันดับไปครับน้อง ขึ้นใหม่แล้วฮะใกล้เวลาแล้วครับใกล้เวลาห้าโมงแล้ว
ที่มันดับไป
ไม่ได้ดูบางทีมันก็ดับ
อ๋อ
มันนิ่งเฉยๆอ่ะ
เออมันดับได้ไงไม่รู้แกบอก
มันนิ่งเฉยๆมันก็ดับ เราต้องคอยเข้าไว้บ้าง
แกก็ใส่นั่นใส่นี่อยู่นะ
ตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่มาอยู่อยู่ที่ไหนครับตอนนี้อยู่ที่นี่เหรอที่กรุงเทพนี่ป่ะกรุงเทพนี่แหละ
อยู่กรุงเทพ
แล้วได้ไปมั้งเปล่าเปิดวงไปเปล่าที่ไหน
ไม่ได้ไปเลย
แล้วทำแล้วทำยูทูบ
เปิดเปิดเปิดวง
ไอ้ทำทำ
เปิดเปิดเปิดวงกันยาหน่อย
เปิดวงกันยาแล้วตุลาไม่ใช่เหรอ
แล้วแล้วทำยูทูบ ต่อไหม
กันยา
ทำอยู่
เอากันยาเหรอ
รายได้ขึ้นยัง
จ้ะ
กันยา
มันต้องไลฟ์สดอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะได้คน
กันยา
เออคนติดตามพอแล้วใช่ไหม
ก็เพิ่งได้สองพัน
ชั่วโมงพอหรือยัง
สองพัน
อย่างชั่วโมง
ชั่วโมงต้องไลฟ์สดครับ ไลฟ์สดประมาณสองสามครั้งอ่ะคนจะเยอะเราจะเข้าชั่วโมงจะพอ
เนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้แกน่าจะเปิด
อ่า
เข้าไปใน ยูทูบ แล้วก็เปิด
เปิดไลฟ์สดได้ไหมล่ะ
เออได้แต่แกไม่เปิด
เออ เปิดไลฟ์สดปั๊บเดียวคนก็มา
อ่า
ถ้าว่าสักสองชั่วโมงเนี่ยมันก็จะได้ชั่วโมงเพิ่มเยอะ คือคนที่โตเร็วเพราะว่าไลฟ์สด
อ่า
แล้วก็ทำอ่าคลิปแต่ว่าทำคลิป สั้นอ่ะมันไม่ได้ชั่วโมงได้แต่คนติดตามอ่า
ช็อตอะนะ
ได้แต่คนติดตามพอแต่ชั่วโมงเนี่ยต้องใกล้จากการไลฟ์สด
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราไลฟ์สดผมไลฟ์สดเนี่ยผมเริ่มทำไม่ไม่ถึงเดือนอ่ะผมสร้างรายได้ได้เลยเพราะผมไลฟ์สด มันนั้นเป็นไลฟ์สดที่โคราชที่น้องขึ้น ขึ้นในอะไรอ่ะ ขึ้นใน ของไอ้น้องไปขึ้นใน
ก็แก่น้อยเหรอ
ของพ่อแก่น้อยอ่ะไลฟ์สดทีเดียวพอเลยชั่วโมงสองพันชั่วโมง บวกกันเดิมก็เป็นสี่พันชั่วโมงเลยเลย
เกินเลยเหรอ
ผมสร้างรายได้ภายในยี่สิบห้าวัน
มันก็มันก็ใช้เวลาอยู่นะพูดถึงนะไลฟ์สด
ก็ใช้สดถ้าคนดู เพราะนั้นชั่วโมงจะสะสมได้จากไลฟ์สด
แต่ถ้าเราเราไลฟ์สดนั่งอยู่เฉยๆคนก็ไม่ค่อยเข้าเนาะ
ถ้าคนไม่ค่อยมาดู มันก็ได้ชั่วโมงน้อย
อ่า จากนอกจากมาอย่างเงี้ย
อ่ามาเงี้ยเนี่ยตอนนี้นะ แต่เราต้องพยายามขึ้นก่อน
อ่า
ถ้าขึ้นทีหลังจะเสียเปรียบ สวัสดีครับพี่น้องเข้ามาแล้วนะตอนนี้ใกล้เวลาแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้ตอนนี้มาแล้วนะดาราเริ่มมาดารารับเชิญเริ่มมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเข้ามาตามโต๊ะเก้าอี้เนี่ยนะ มาแล้วครับ เดี๋ยวดูที่โต๊ะเก้าอี้นี่นะครับ พี่น้องดารารับเชิญรีบมาแล้ว ทยอยมาแล้วครับ
นึกว่าเอาไอ้นี่มา
อยู่ที่บ้าน